เริ่มจากการวางแผนการเรียนต่อกับเจ้าหน้าที่มืออาชีพ หลังจากนั้นเราก็มีการติวภาษาอังกฤษก่อนไปเรียนที่อังกฤษด้วยนะคะ ถ้าน้องๆยังไม่มั่นใจเนี่ย เรามีเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลเอกสารเรื่องวีซ่าทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเลยค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอก่อนเดินทางเรายังมีคลาส pre-departure เพื่อให้นักเรียนมั่นใจในการเดินทาง เมื่อไปถึงสนามบินที่อังกฤษ ยังมีเจ้าหน้าที่จากสถาบันต่างๆ มารับถึงสนามบินเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีบัตรส่วนลดต่างๆ มากมายให้นักเรียนได้ช้อปปิ้งกัน สถานที่พักมีทั้งแบบ host family และก็แบบหอพักนะคะ วันแรกแล้วเริ่มเรียน นักเรียนจะต้องทำข้อสอบทดสอบระดับภาษาของเราก่อน จากนั้นก็ต้องมารู้จักกฎระเบียบหน้าที่การขาดมาสายลาต่างๆ และเจ้าหน้าที่จะพาเราไปเดินชมรอบๆโรงเรียนว่ามีสถานที่อะไรสำคัญและจำเป็นบ้าง วันแรกแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียนในช่วงเช้าระหว่าง8โมงครึ่งถึงเที่ยง เบรก โอ้โห อาหารอลังการงานสร้างที่โรงเรียนมีให้ครบค่ะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม นอกจากนี้ยังมีคลาสต่างๆ ไม่ว่าจะ activity หรือว่าการวาดรูปทำอาหารต่างๆนะคะ มีการไปเที่ยวนอกสถานที่ในอังกฤษในลอนดอนมากมาย นอกจากนี้เรายังไปเรียนรู้ใน museum ซึ่งให้ประโยชน์มากเลยค่ะ สุดท้ายแล้วรับ certificate จากเจ้าของสถาบันไม่ว่าจะเรียนกี่สัปดาห์ก็ตาม